ไม่เอาไอ้เกม
เออ ก็มันอยู่ในกระเป๋ามันอ่ะ
มึงเอาไปใส่กระเป๋าผิดเก้า
กูจะไปรู้เหรอ
แบบหวยเหี้ยเอาไปใส่กระเป๋าวิ่งยิงสัตว์
คนละคนละ
มึงว่ามึงเอากระเป๋า
โอ้โทรศัพท์มึงเท่าไหร่ยึดแม่แล้ว300เหี้ยโทรศัพท์กดปุ่มไอ้เหี้ยขายทั้งแม่งเลย
Headshot.
โทรศัพท์เสียวๆไอ้เหี้ย ไม่ต้องกลัวหายไม่ต้องกลัวหาย ไม่ต้องกลัวหายไม่ต้องกลัวหายบอกเลย บอกเลยไม่ต้องกลัวหาย เหี้ยน้องคุมเปิ๊บเนี้ย
โอ้ยแม่งเก่งกูไอ้สัส
เฮ้ ยน้องน้องยิงพี่น้อง
โอ้ ตายอ่ะ
ยิงพี่ยิงพี่ ถ่ายคลิปไว้อัดคลิปไว้เผื่อพี่กำลัง
อยู่ในรอบที่เช้า
เออโอ๊ยโอ๊ยมือพี่กำลังขึ้น
ไม่เอาเข้ามาแล้ว
ตรงนี้
มาเอาด่านนี้เข้ามาแล้ว
ฮะ
มาเอาด่านนี้เข้ามาแล้ว
เอาเข้ามาแล้ว เพิ่งเอาเข้ามาวันนี้
Chain killer. Chain killer.
บักได้บักได้อยู่วะ
โอ้โหกู51ยังไม่คุย51ยังไม่คุย หักไม่ได้แล้วเลิกนั่งแก้บั๊กแล้วไอ้เหี้ย
Mass kill.
อยากตายอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวศพไม่สวยเดี๋ยวศพไม่สวย
มันตีได้ไป มันตีบุก
ไม่หรอก
แตกที่500อ่ะ โอเคไอ้สัตว์มาดิ
นี่กูไม่อยากจะยิงแล้วเนี่ย
ลงมาดิพี่อ่ะ
ยิงไปชนะ
ตีสิบทอง เนี่ยทอง
จิกกูจังเลยเคเนี่ย
เอาปืนใหญ่เวลายิงเลย
ยิงไปก็ชนะไอ้เหี้ยยิงไป ยิงไปนะ
เออลงมาดิเฮียแม่งยิงหลายรอบแล้ว
ยิงก็ชนะเปล่าๆต้องยิงหรอก
กูตาย
ฮะ
หัวละหัวละ
เออเหี้ยเออไอ้เหี้ย แล้วมันหายไป
โดนไม่ได้โดนไม่ได้จมูกพระ มาดิมาดิ
รอบแรก
โอ้โคตรโคตรโหดกระโดดยิงโอ้ยโอ้ยตายเลยเหี้ย แม่ หลังไอ้สัตว์โดนหลอยโดนหลอยเหี้ยโดนไก่หลอย
ก็50 กว่าใบแล้ว
เว้ย
ขายต่อเปล่า
เว้ย ฮะ ไม่อ่ะ
สเต็ปสเต็ป
เออเต็บคนเลยเนี่ย
ได้
เกลียด
ไม่เอา ไม่ต้องช่วยกูหรอก
เกลียดเลยแบบเกลียดแล้วมันจะโดนยิง
เฮ้ยยิงกู
เอ้า
แม่อ้วน
ยีทำไม
คุยละไอ้เหี้ยคุยละ
กูยืนเปลี่ยนของอยู่
ศพไม่สวยนะ ศพไม่สวยนะศพไม่สวยนะ
มึงตอบบอลเลยค่ะ
อืม
อีแม่สัตว์แล้วมึงลงที่กูเหี้ย
ไม่สวย
เป็นไงเยอะเลยโดนต่อยโดนต่อย
โอ้กูเล่นสแน็คแคร์แล้วเหรอ
เออ
ไม่เล่นแคร์
โอ้ย
พี่อะคมไหมน้อง พี่ไม่เก่งคำคมเนี่ยกูเอาควยฟาดหน้าหรอก เออ
แม็กจะยิงมวยเจอกู
เอ้ยเหลาไอ้อ้วน เหลากูกับพ่อเหรอ เหี้ยโดนเจตูยิง แม่งเหลากูด้วยเหี้ย
เป็นตัวละครกันเหรอเฮีย
คนอยู่ไหนวะ
มาดู
ควยอ่ะ
มาแล้วสองมาแล้ว
เฮ้ยหลัง แต่เหี้ยนี่มันซับซ้อนเลยเหี้ย
เอาตัวใครลงมันอ่ะ ไอ้ชายคนนี้ลงมา
มึงดูมันยิงกูดิเห็นไหมมันยิงทางไหนกูงง
มันเมานะสันอ่ะ
เออยิงไอ้เหี้ยปวดหัวแล้ว
ฮะ
มาทางนี้กูนะ จะมาทางนี้กู
แล้วสอง
เนี่ยมันก็ลงแต่
เดี๋ยวเราก็ยิงเลยเนาะ
เออตก เออ
เดี๋ยวไม่ต้องยิงมาเต็มเลย
โอ้โห
มีเจ็ด
นี่ไงก็เก็บไว้
ดีใจไหม
หมดไปกันนะไอ้สัส
ล่วงบอกเลย ยิงกู ยิงกับพี่มันคนละชั้นอ่ะ เฮ้ยแม่โดดตึก โอ้โห
ลูกไป
ตัวจอบ ต้องนู้นนะเบียร์ต้องแก
Double kill.
ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมา เฮ้ยเจอตัวผู้ชายกู้นะแม่มันเดินมา บอกแล้วมันเดินช้า
Headshot.
เอาคืนเอาคืน เจอร้อยตูดร้อยตูด มันต้องเจอสามเหลี่ยมแล้วเนาะ ของแค่หมูแดง เหมือนเลยแหละ เหี้ย
ถิ่นเขาที่อะไรถิ่นกู
น้ำ เล่นยังเล่นยัง
ฮัลโหล
พี่มาแล้วน้อง
ฮัลโหลไอ้โหนง
ฮะ
เล่นเปล่า
เล่นดิ
เอ้ยหลอย
Double kill.
ว่าแบบโกปูนเต็ม
คุยปากแตกนะน้ำ
Triple kill.
เพื่อนเหมือนคล้ายกัน
เจอไก่
ไม่ หัวตอนแรกแทงมาเลย ต่อย เฮ้ยแมนกูเองกู
โกโกนบวกสามด้วย
เอง
ก็กูตีเอง
กูเองไอ้เมฆกูเนี่ย
แม่อ้วน
เฮ้ยเมฆ
แม่อ้วน
เอ้ยใครจริงไม่พออีก
คนละคนละ
ยิงกูนี่หน่อยยิงกูหน่อย
คนละ คนละ
เฮ้ยเป็นไงเป็นไง
คนละคนละคนละ
แดงหัวพี่แดง
คนละ แม่โดนสไนไม้ยิงไอ้สัตว์
อะไร มึงพูดอะไรเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
น้องน้ำน้องน้ำน้องน้ำใส่จี้
ไม่เปิดตัวได้ถ้าลงถ้าได้
เหี้ยอะไรวะ
โอ้
เจอทนายไม้
แม่แม่
ดูมาแล้ว เนี่ยคืออะไรวะ
ของจี้หนูเหรอ
ไอ้เหี้ยโอ้ยไม่ไม่อยู่ดีสกิลแฟร์
เอวาย
จบดิเอ้ยที่โกเฮ้ย น้ำไปที่โกไอ้เหี้ย มึงโดนสไนแต่จุดจบของมึงคือสไนไม้เว้ยน้ำ เป็นไก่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 ลอยเป็นไก่ลอยไอ้เหี้ย
มายังเคลียร์เลยเนี่ย
เฮ้ย
น้องโก้โก้โก้น้อง
<laughs>
เอ้ยไม่ใช่โก
ฮะเออเล่นแต่นี้ตอบแม่งหนุกอยู่อะยังแม่กำลังให้ช็อตเมื่อกี้ได้อัดคลิปอยู่บนนะอัดคลิปเปล่า
โอ้ยอ้วน
อยู่ไหนวะ เฮ้ยมึงอัดคลิปอยู่ป่ะไอ้น้ำ เออดีมาก อัดอีกตานึงสองสามตานะมึง กำลัง เข้าวงเลย ใช่ อะไรอะ เวลา
Red team win.